ช่วงภาษาอีสานวันละคำโดยหนุ่มสยามชัย ก่อนจากกันช่วงนี้คือเก่าละเหมือนเดิมครับพี่น้องครับขอเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันเช่นเคยครับมื้อนี้ขอเสนอคำว่าเกี้ยงตับ คำว่าเกี้ยงตับครับหมายถึงว่าหมดเกลี้ยงไม่เหลือ ออกเสียงว่าเกี้ยงตับนะครับ หมายถึงไม่เหลือให้เห็นอีกเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับพี่น้องครับณถนนเส้นมิตรภาพ หน้าบ้านแม่ยายอ่อนครับ เกิดอุบัติเหตุ รถกระบะชนกับรถสองแถวครับพี่น้อง ผลปรากฏว่าโอ้ย รถมูลนิธิกะมา รถพยาบาลกะเสียงหวอมา รถดับเพลิงกะมาเต็มล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่าลูกไฟขอบนะครับน้อง ฉะนั้นนั่นเองครับพี่น้องครับ แม่ยายอ่อนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็เลยบอกบักแดงหลานแล้วว่า อะแดงเอ้ยแดง ไปเบิ่งให้แม่เบิ่งเป็นผู้ใดเนี่ยล่ะตายนั่นน่ะ อุบัติเหตุมาขึ้นรถ มาหลายแท้ ยายเอ้ยยายผมไปเบิ่งมาแล้วครับยายครับ ตายเกลี้ยงบัดเลยครับยายครับ เกลี้ยงตับเลยติละ แม่นละครับยายครับตายฮอดโซเฟอร์ครับยายครับ แม่ยายอ่อนเราบ่เคยรู้จักคำว่าโซเฟอร์คือหยังเนาะ เราก็เลยเว้าขึ้นมา อันบักโซเฟอร์นั่นเวียกบ่งานการบ่สร้างแล้วมันสิไปเฮ็ดหยังนำเขา มันคือบ่นอนอยู่บ้าน เห็นบ่ล่ะมันก็ตายตัวมันไปนำเขา <laughs> โอ้ยโซเฟอร์เวียกบ่งานการบ่สร้างจักว่าสิไปนำเขาเฮ็ดหยังเนาะ เวลาเบิดแล้วครับสยามชัยไปก่อนสบายดีพี่น้องครับ